นิทานอีสปเรื่องหนูในหีบ หนูตัวหนึ่งใช้ชีวิตอย่างสุขสบายในหีบที่เต็มไปด้วยอาหาร มันไม่เคยออกมาเห็นโลกภายนอกเลย จนกระทั่งวันหนึ่งฝาหีบถูกเปิดออก มันจึงรีบปีนขึ้นไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น แต่พลาดตกออกไปข้างนอกหีบ มันพยายามปีนกลับเข้าไปในหีบอยู่หลายครั้งแต่ก็ตกลงมาทุกครั้งจนมันหมดแรงทันใดนั้นเองมันเหลือบไปเห็นอาหารที่มีอยู่มากมาย มันจึงพูดกับตัวเองอย่างมีความสุขว่า ข้าจะกลับไปอยู่ในหีบแคบๆใบนั้นทำไมนะ ในเมื่อข้างนอกออกจะกว้างใหญ่แถมยังมีอาหารมากมายอีกด้วยนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าปิดกั้นตัวเองให้อยู่ในโลกแคบๆจงเปิดใจกว้างยอมรับและเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ พุทธภาษิตความได้ปัญญาให้เกิดสุข